สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอโปรเสริมเน็ต AIS วันทูคอล เป็นโปรใช้งาน 2 วัน มีโปร 1 เมก 4 เมก 6 เมก และ 10 เมก สำหรับใช้กับซิมแบบเติมเงินนะครับ โปรแรกที่จะนำเสนอคือโปร 1 เมก ค่าบริการอยู่ที่ 35 บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ กดสมัครได้ที่ดอกจัน 777 ดอกจัน 7380 ดอกจัน 392059 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ก็คือโปร 1 เมกใช้งานได้ 2 วัน 48 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปก็เป็นโปร 4 เมก ค่าบริการอยู่ที่ 55 บาท ใช้งานได้ 2 วัน 48 ชั่วโมงนะครับ กดสมัครได้ที่ดอกจัน 777 ดอกจัน 7384 ดอกจัน 392059 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ก็คือโปร 4 เมก ใช้งานได้ 2 วัน 48 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปก็เป็นโปร 6 เมก ค่าบริการอยู่ที่ 75 บาท ใช้งานได้ 2 วัน 48 ชั่วโมง กดสมัครได้ที่ดอกจัน 777 ดอกจัน 7385 ดอกจัน 392059 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ก็คือโปร 6 เมกใช้งานได้ 2 วัน 48 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปก็เป็นโปร 10 เมก ค่าบริการอยู่ที่ 95 บาท ใช้งานได้ 2 วัน 48 ชั่วโมง กดสมัครได้ที่ดอกจัน 777 ดอกจัน 7387 ดอกจัน 392059 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ โปรเน็ต AIS วันทูคอล มีโปร 1 เมก 4 เมก 6 เมก และ 10 เมก แบบใช้งาน 2 วัน 48 ชั่วโมง แพ็กเกจนี้ใช้ได้ไม่อั้นนะครับ ทุกโปรที่แนะนำยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ